สวัสดีครับมาให้อาหารปลาข้างนอกครับของไส้ไก่นะครับผม เปิดปฐมฤกษ์ด้วย อาหารปลาดุกเม็ดเล็กก่อน พูดนะครับผมมาเลยตุ้งต้องตุ้งตั้งมาเลย นะครับใกล้ๆเขาเนี่ยครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตั้งกล้องก็มีแต่สีลมครับ คาเสือกเอาได้แล้ว ข้างนอกครับกลุ่มนี้ เดี๋ยวสิให้เม็ดใหญ่ก่อนครับอันนี้เม็ดน้อยไปละ มาบริเวณนี้นะครับ นี่นะ กลุ่มปลาใหญ่ครับแล้วก็ปลาดุกที่ออกจากกระชัง มาอยู่น้ำเขาผสมลงกับเขา ผมระวันอยู่ฝนตก ทิ้งทวนนี่มันสิบ่ไปบ่ปลาดุกสมัย มาอยู่น้ำเขาน้ำกลุ่มปลาใหญ่ ปลา2 ปี 3 ปีแล้วก็มีครับ โปเปียโปเปีย มาเป็นฝูงเลยครับเพื่อนๆผู้ครับ มุมผมก็หลายครับ บกล้าเขามาไกลเข้าครับอยู่พุ่นผมก็หว่านอาหารไปครับ ปลาดุกใหญ่ตัวนั้นอยู่หิมผม <coughs> มีสองสามตัวครับใหญ่ๆ ก็มันดีครับพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน เบิ่งปลา จะโล่งใจ <coughs> หนูกัดกันนะ จะให้อาหารปลาดุกน้อยลงไปก่อน รู้สึกว่ากินเม็ดน้อยมันกินลำบาก เอ้ยกินเม็ดใหญ่มันกินลำบาก ขออภัยครับ มันจะหอมกว่าครับ อาหารปลาดุก มันชอบกินมาก โปรตีนมันหลายกว่ามันก็สิมีกินข้าวหลายกว่าคุณผู้ชม นะเพราะมันทำมาจากพวกปลาป่นไปนะ ซุ่มปลาดุกน้อยไกลๆ กินดีขนาด ช่วงนี้มันกำลังเร่งกินนะครับเพราะหน้าหนาวมันก็บ่ค่อยกินอาหาร กักเก็บ พลังงานมาในรูปไขมันนะ ปลาก็แซ่บแล้วครับช่วงนี้ข้าวไหม้ปลามันเนาะ ตอนนี้ลูกปลาคอซ้ำนิ้วมือแล้วครับ กำลังรอความสำเร็จด้วยความอดทนนะครับพี่น้อง เขียดฮ้องแล้วครับบัดนี้ ฝนสิบ่ตกอีกบ่มื้อแลง เมื่อคืนนี้ตกตอนตี 1 6 ทุ่มถึงตี 1 ครับ อย่างแฮงเลย แต่ว่าดีมันตกบ่โดนปานใดครับ เสียงเขียดตะแอกฮ้องคักเลย มืดแล้วครับผมพี่น้อง มืดลง มืดลงแล้วตอนนี้ ก็ขอบคุณมากๆ ทุกคนนะครับ ที่รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ <laughs> คลิปของเรานะครับ 10 นาที ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผม ร่ำรวย ร่ำรวยครับทุกคนครับ